มาครับ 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 ปี้น้องอา เอาหยังมากิ๋นแลง จวนจิม แลงนี้ครับ จัดเมนู จิ้นนึ่งน้ำพริกข่าครับผม มา เมนูนี้มันเปิงนะครับเนาะ จวดกั๋นนะครับ น้ำสมุนไพรนะ แก้วน้อยหายครับ เหลือแต่แก้วใหญ่เดี๋ยวนี้นะ ใส่นักเกือบได้เนาะ จะเมาครับผม <laughs> กรึ๊ด เหมาะล้ำ เอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะคว่ำเขียม นะฮะเนาะ ก็นี่ครับ จิ้นนึ่งน้ำพริกข่านะครับเนาะ น้ำพริกข่าหน้าต๋าก็จะแปลกๆ หน่อยนะครับ <laughs> ผมใจ๊หยังก่อ พริกลาบ เอาหยังมากิ๋นแลงของเฮานี่แหละครับ ขี้คร้านต๋ำเนาะนี่เนาะ ใจ๊พริกลาบ เอาหยังมากิ๋นแลงของเฮานะครับ ต๋ำใส่กับข่าแก่เนาะครับเนาะ เอาข่าแก่มาต๋ำสูนสักหน่อยนะครับ หื้อมันสาบข่าเนาะครับเนาะ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ หอมเครื่องเทศแล้วก็หอมข่าแล้วครับ ปอได้เนาะ ตางเจียงฮายนะครับเนาะ วันสองวันก่อนหนาวอยู่นะฮะ หน้าหนาวก๋างเมษานะครับเนาะ แต่ว่าวันนี้เริ่มฮ้อนแล้วครับนี่ หรือว่าผมจดน้ำสมุนไพรไว้บ่ฮู้ครับ มันเลยฮ้อนเนาะครับเนาะ <laughs> นี่ โอ้ โอ้ จิ้นเปื่อยๆ ครับดู เนาะ ใจ๊ส่วนของปี๋น่องนะฮะ ดู มีเอ็นด้วยครับ ติดเอ็นด้วยนะ ความชอบส่วนตั๋วครับนี่ จัดน้ำป๋าใส่สักหน่อยนะ อู้ นักไป กิ๋นกับน้ำป๋านะ เหมาะอยู่ เหมาะแล้วหอม จิ้นนึ่งจิ้นปิ้งนะครับเนาะ กิ๋นกับน้ำป๋านะ หอมนี่นะครับ สมัยเป๋นละอ่อนก็กิ๋นจี้เนาะ จ๋ำไว้นะครับ น้ำพริกข่า จะน้ำพริกลาบ เอาหยังมากิ๋นแลงครับผม เปื่อยหม้อเหรอ เอ็นมันครับ เหมาะ ผักกับนี่ตึงขาดบ่ได้ครับผม ขาวตองนะครับเนาะ ผมมักอะ กับลาบ กับซ่า กับแก๋งอ่อมเนาะ แก๋งอย่างผมก็กับอยู่นะครับเนาะ กับได้ทุกเมนูอะ มักคนกว่า หอมเนี่ยฮะ หอมส้ม คือขนาด อันนี้เนื้อน้ำป๋างามๆ ครับ ดู เอาเอ็นมันครับปี้น้องเอ๋ย เหมาะ เปื่อยก่ำลังดี แต่ว่าบ่เปื่อยล้ำนะฮะเนาะ ใผเคี้ยวดีอย่างผมเนี่ยนะ เหมาะกำแล้วฮะ แต่ว่าใส่น้ำป๋าไปนี่หอม มันหอมครับ น้ำป๋าแต๊ หอม หอมน้ำป๋า หอมพริกข่า หอมกลิ่นจิ้นนึ่ง เมนูปี๋ใหม่เมืองนะครับเนาะ กับข้าวก็ลำ กับแกล้มก็คือ ลองไปจัดกั๋นครับนี่นะ ว่าแล้วก็แหมจักโบกแล้ว เจ๊มากเยอะครับ เขียมเนาะ <laughs> หมดแล้วครับเนาะ โบกใหญ่ๆ ต้องเป๋นของแกล้มครับเมนูนี้นะ โอ้โห ฮ้อนต๊องวาว ลงคอครับ แกล้ม ก็ใผยังบ่มีนะครับปี้น้องนะ พริกลาบมันหยังมากิ๋นแลงเนาะ เอาเยียะลาบเยียะซาปี๋ใหม่เมืองครับผม 250 กรัมนะฮะ 80 บาท ค่าจัดส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาทนะครับเนาะ สนใจ๋สั่งซื้อมีติดครัวไว้เต๊อะเนาะ เยียะลาบเยียะซาเยียะลู่ปี๋ใหม่เมืองนี่นะครับเนาะ มาเยียะเป๋นน้ำพริกข่าก็ได้ครับ ตักแชทสั่งซื้อตี้เพจ แฟนเพจเอาหยังมากิ๋นแลงได้นะครับเนาะ เดี๋ยวมีแอดมินตอบอยู่ครับ ดู เนี่ยน้ำจิ้มจงจิ้มแจ่วครับ ลาบก้อยซอยจุ๊อีสานได้หมดนะฮะ หรือจะมาเยียะเป๋น นี่ผมเยียะเป๋นน้ำพริกข่า ต๋ำข่าแห้งใส่เนาะ ฮ้อน เผ็ด หมดไปแล้วครับนี่ สุดยอด